การตลาดเครือข่ายที่ Mr. X สอนผมนั้น มีหลักการดังนี้ หลักการนี้ถ้าใครเอาไปทำเขาจะเหมือนมีแม่เหล็กอยู่ในมือ แล้วทำให้ดึงดูดผู้คนทำให้ผู้คนนะวิ่งแข่งแย่งกันครับ พร้อมถือเงินแล้วก็ credit card ในมือแล้วก็ยื่นให้เลย นี่เงินฉันเอาไปแพ็กเกจเท่าไหร่สมัครเท่าไหร่บอกมา พร้อมสมัครแล้ว อย่างนี้น่าตื่นเต้นไหม น่าตื่นเต้น เพราะฉะนั้น Mr. X บอกว่ากมลเวช ถ้านายอยากจะเปลี่ยนจากการที่นายวิ่งไล่ล่าคนอย่างเดียวเนี่ยนะ มาเป็นให้คนไล่ล่านาย นายอยากให้มีคนขอสมัครทำธุรกิจกับนายทุกเดือน เดือนละ5 คน 10 คน นายจะต้องทำให้คนรู้จักนายให้ได้ ชอบนายให้ได้ แล้วก็เชื่อถือศรัทธานายให้ได้ ถ้านายทำ3อย่างนี้ได้ คนจะหมดคำถามในเรื่องว่า ธุรกิจนี้ดีจริงไหม มันหลอกก็เปล่า มันแชร์ลูกโซ่ไหม ฉันจะทำได้เหรอ ถ้านายทำ3อย่างนี้ได้ คนจะไม่มีคำถามเหล่านี้เลย แล้วทำยังไงอ่ะ สอนหน่อยสิ ได้เดี๋ยวจะสอนให้ เขาบอกให้ทำ3อย่างนี้ ในแต่ละวัน ให้นายเนี่ยฝึกในการทำการตลาด โดยใช้ช่องทางทางอินเทอร์เน็ตช่วย เพราะปัจจุบันนี้ ทุกคนมีมือถืออยู่ในมือ ทุกคนเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั้งนั้น แล้วคนที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตก็คือคนที่นั่งอยู่อย่างนี้แหละ คนที่เดินอยู่ในอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้เวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงของเรา ทำการหนึ่ง สร้างผู้ติดตามของเรา ท่านจะเห็นกูรูมากมายนะ ลุกขึ้นมาสร้างเพจ สร้าง YouTube ทำรายการทำคอนเทนต์ แล้วก็มีคนกด Subscribe จริงไหม ท่านเคยกด Subscribe ไหมครับ เคยกดติดตามเพจของคนอื่นไหม นั่นแหละข้อที่1สร้างผู้ติดตาม หลังจากที่มีคนติดตามเราต้องทำอะไรต่อ engage ครับ หรือปฏิสัมพันธ์ เพราะการที่มีคนติดตามนี่คือคนรู้จักใช่ไหม ปฏิสัมพันธ์คนจะเริ่ม ชอบ เคยแบบติด YouTube ช่องไหนบ้างไหม ดูมันตลอดเลยเพราะชอบเขาเป็นไหม คำถามคือท่านดูเขามากๆนะใครรวย ยินดีด้วย เมื่อไหร่จะทำให้คนดูเรามากๆอ่ะ เข้าใจความลับหรือยัง เพราะฉะนั้นเราต้อง engage ใครที่รู้ความลับนี้เขาจะลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์แล้วก็ engage ให้กับผู้คนทำการตลาดนั่นแหละ หลังจากนั้นเมื่อคนรู้จักเมื่อคนชอบแล้วทำอะไรต่อ ขายครับ ขายเลยครับ ท่านอยากขายอะไรขายได้หมด แม้แต่โอกาสทางธุรกิจเครือข่าย